สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผม Lukus Matin นะผมวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมวีรสตรีโรมันของค่าย เอฟ ซี นะผมไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเหมือนเดิม โอเคทุกการหมุนจะมีตัวคูณนะเราจะเริ่มต้นที่เบสสี่ร้อยห้าสิบไปเลย ประมาณนี้ทุกการหมุนจะมีตัวคูณให้เรานะเพื่อนนะ ตัวแพงสุดจะเป็นหัวสิงโตนะ สำหรับเกมนี้นะเพื่อนนะตัวแพงสุดจะเป็นหัวสิงโตนะ โอ้มันจ่ายคูณยี่สิบอยู่แต่ว่าตัวที่มันแตกมัน เบาอ่ะ คูณสิบสี่ ขออนุญาตรี แล้วเราก็ไปต่อกันเลย คูณสี่เบาๆ บิ๊กวีนะผม สี่พันแปดร้อย นะหัวสิงโตแตก เพราะว่าหัวสิงโตแพงสุดนะ สวยงาม เพื่อนต่อ จริงๆหัวสิงโตน่าจะมา ไม่ยรี เรียวไปกันต่อ คูณสี่ไปเบาๆ คูณสี่ไปเบาๆ คูณสิบสอง ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบนะ เมื่อกี้ตัวคูณมาเยอะ อ่ะขอเพิ่มนะ เดี๋ยวขอเพิ่มเร็วก็จะไปกันต่อ แบบเร็วๆ เบากิฟ อืม ประมาณนี้เลยละกันนะเพื่อนใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า